สองกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดที่เวทีราชดำเนินซ้ายมือ Rawee Dejachai ขวามือคงเดชลูกบางปลาสร้อยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์ ที่รายรำอยู่นี่ครับฉลามดำคงเดชลูกบางปลาสร้อยจากท่าใหม่จันทบุรี ยกที่หนึ่ง คงเดชตอนนั้นแหมกำลังเด็กครับและห้าวเหลือเกินอายุสิบเก้าปีเท่านั้นครับราวียี่สิบหกแล้ว วันนี้ครับเวลาผ่านไปยี่สิบห้าปีคงเดชนั้นผมไม่ดกครับโอ้โหศีรษะนี่ผมน้อยมากครับปัจจุบันนี้อายุสี่สิบสี่ปี ราวีนั้นก็บวกไปอีกยี่สิบห้าครับเป็นห้าสิบเอ็ดแล้วตอนนี้ แต่ว่ายังแข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ ยกที่หนึ่งครับคงเดชนั้นสูงยาวครับมวยซ้ายเข่าศอกหมัดเตะ หนักรุนแรงราวีนั้นแหมศอกครับจรวดทับฟ้า แก่อ่อนกันถึงเจ็ดปีครับดูคงเดชห้าวไม่ห้าวเดินตลอดครับดูสิครับ แหมยุคตอนนี้แหละครับคงเดชนี่เจอใครก็ได้ทั้งนั้นครับ อภิเดชเดชฤทธิ์นี่แหมปะทะมาอย่าง เหลือกินเลยครับความเป็นคงเดชนี่ใครได้ยินชื่อก็แหมยิ่งกว่าน้องยุ้ยครับได้ยินชื่อแล้วจะหนาวรู้แล้วจะหนาว เดิน เจาะยางครับ เป็นมวยจรยาวคนหนึ่งนะครับ Rawee Dejachai ก็ตอนนี้ก็ ทำงานหลายอย่างครับเป็นทั้งลูกจ้างของกองทัพอากาศแล้วก็เป็นเซลส์แมนขาย อุปกรณ์ภายในครัวเรือนนะครับ พูดเก่งสนุกสนานเฮฮาตามสไตล์ของเขาแล้วครับ คงเดชนั้นก็ยังเป็นโสดนะครับดูครับ ยังเป็นโสดก็มี ธุรกิจของตัวเองก็มีบังกะโลให้เช่าครับจิ้มหมัดคุณพ่อเนี่ยเป็นนายร้อยตำรวจเอกนะครับคงเดชหัดมวยกับคุณพ่อ เดินชนตลอดดูครับจิ้ม หัวจิตหัวใจนั่นเหลือเกิน ราวีก็พยายามโอ้โหโดนหมัดเตะตามอีกทีจิ้มอีกทีหนึ่งโอ้โหค้างเชือก กรรมการต้องขวางครับยิ้มครับราวีฟันศอกดัก ดูครับคงเดชนี่น้ำเชี่ยวจริงๆในช่วงอายุสิบเก้าปีนี่เรืออย่าไปขวางครับ น้ำเชี่ยวอย่างคงเดช เรือรบยังคว่ำเลยครับน้ำเชี่ยวแบบนี้ โอ้โหอัปคัตดูครับไม่กลัวอะไรเลยครับบวกศกบวกศอกนี่ไม่กลัวเลยเจาะยางอีก ดูครับ เจาะยางอีกที แม่กรรมการก็ active เหลือเกินครับร้อยเอกวิชาญทองพัฒน์ตอนนี้อายุหกสิบสองแล้วครับตอนนั้นยังเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนในร้อยจปร หมดยกที่หนึ่งดูครับคงเดชคึกจริงๆ เด็กหนุ่มครับอายุสิบเก้ามา โคหนุ่มไม่กลัวพยัคฆ์ครับตอนนั้นนี่ เหลือเกินจริงๆ แต่ราวีนี่แชมเปี้ยนเข็มขัดสองเส้นครับมิดเดิลเวทนี่ไม่กลัวโอ้โหทิ้งซ้ายเข้าไปเต็มกรามครับเตะตามอีกทีหนึ่งจ้วงอีกทีหนึ่งค้างเชือกนะครับไม่งั้นโดนไปแล้วกรรมการโดดขวาง ตอนห้ามนั้นยศร้อยเอกครับแต่ว่าตอนเกษียณเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเกษียณที่ยศพันเอก ยกที่สองชมกันต่อครับราวีศอกหนัก คงเดชแหมห้าวหาญเหลือเกินหนักทุกอย่างครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีว่า ใครอยู่ใครไป โอ้โหดูคงเดชครับเดินเร็วจริงๆแทบจะวิ่งเข้าใส่รุ่นพี่เลยนะครับไม่กลัวจริงๆครับจิ้ม มีศอกสลับด้วยราวีต้องพิงเชือกยันหน้าขาไว้จ้วง ดูครับดู คงเดชศอกเสิร์กนี่ไม่กลัวครับแกใส่ตลอด เอาครับราวีจะปักหลักฟันศอกไหม ราวีฟันศอกไม่ไม่โดนครับชวัดเฉวียน ถีบเอาไว้ มวยรายการนี้รายการใหญ่มากนะครับเก็บค่าดูชั้นสามนี่สามสิบห้าบาทได้ตั้งสามแสนกว่าบาทนะครับโอ้โหวางแข้งแล้วรองคู่เอกเด่นศรีสะทรชนะคะแนนเจนศึกสกุลไทย เดินเหมือนเดิมแสนชัยลูกทาวาสุกรีชนะคะแนนพรสวรรค์แหลมฟ้าผ่ามวยดังทั้งนั้นครับรายการนี้ ถีบเอาไว้ยันเอาไว้ วางแข้งจิ้มหมัด ราวีต้องพิงเชือกแล้วครับ เด็กหนุ่มมันไม่กลัวครับดูครับ แหมจอนยาวยังกับพีททองเจือเลยนะครับคงเดชอ้าวแล้วครับเตะเจาะยาง ดูครับจ้วงตลอดครับเอวบางร่างน้อยสูงยาวนะครับ ราวีนั้นแหมหน้าอกเป็นแผ่นทีเดียว ดูครับ เดินตลอดครับเดินแบบไม่กลัวจริงๆครับ ราวีต้องหมุนจ้วงแหมฟันศอกทั้งตัวโอ้ยโดนซ้ายหล่นแล้วครับกับการนับ สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบแม่ราวีจะพยายามโหนเชือกมาแต่โหนไม่ไหวครับ คงเดชดีใจมากครับ เป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ครับหลังจากชนะราวีไฟนี้ก็เทียมบุญอินทรบุตรครับผู้จัดศึกก็ทำตามสัญญาครับจัดให้คงเดชปะทะอภิเดชสิทธิฮิลันนะครับ จ้วงซ้ายเต็มหน้าผากเลยครับต่อยรูดมาถึงดั้งจมูกด้วย คงเดชดีใจครับวิ่งรอบเวที